มาจากคณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์
ครับไม่ใช่คณะนิติราษฎร์นะ
ไม่ใช่ครับ
มาจากคณะนิติราษฎร์
ครับ
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
ก็
ครับผม
คิดว่าคงไม่ต้องเกริ่นนำอะไรมากนะครับแล้วก็คงเป็นเวลาที่หลายท่านรอคอยนะครับ
ครับ ครับผม
ขอเชิญพบกับดรวรเจตน์ ภาคีรัตน์ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ พี่น้องที่มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ทัดเทียมกันทั้งหลาย ผมไม่คิดว่าวันนี้นะครับผมจะต้องมาพูดถึงเรื่องของคนเท่ากันนะครับ ถามว่าเพราะอะไรฮะ เพราะเวลาที่ผมมองไปในที่ที่เป็นการชุมนุมนะครับไม่ว่าที่ไหนก็ตามนะฮะผมยังไม่พบว่ามีใครสามารถห่อไปชุมนุมได้เลยนะครับแม้แต่คนเดียวนะฮะ ความเป็นคนเท่ากันเนี่ยนั้นเนี่ยนะครับมันไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากนะแล้วถ้าเกิดอธิบายไปเนี่ยมันก็เหมือนอธิบายว่าพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกแล้วก็ตกทางทิศตะวันตกนะฮะ ผมอยากเรียนอย่างนี้นะครับว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในเวลานี้เนี่ยเป็นสถานการณ์ซึ่งไม่ควรเกิดขึ้นเลย เราผ่านการ เจ็บปวดนะฮะผ่านความบอบช้ำนะครับในแง่ของความขัดแย้งกันในชาติมาหลายครั้งหลายหนตลอดระยะเวลา แปดสิบ ปีของประชาธิปไตย หลายคนคงสงสัยนะครับว่าทำไมมันจึงเกิดสภาพการแบบนี้ขึ้น ผมคิดว่าถึงที่สุดแล้วในสังคมไทยเนี่ยยังคงมีบุคคลจำนวนหนึ่งอยู่ไม่น้อยนะครับที่ยังเห็นคนไม่เป็นคนมองไม่เห็นความเป็นมนุษย์นะครับในตัวของคนคนอื่นนะฮะ ถามว่าทำไมเรื่องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์จึงสำคัญและถามว่าทำไมในวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ต้องไปเลือกตั้งนั้นเนี่ยครับมันจึงมีความหมายมากไปกว่าปกติธรรมดา เพราะถ้าเกิดเราสูญเสียนะครับการเลือกตั้งครั้งนี้ไปเราไม่รู้นะครับว่าเราจะมีการเลือกตั้ง ในลักษณะที่เป็นประชาธิปไตยที่เรายอมรับนับถือกันได้อีกหรือไม่ ถามว่าระบอบประชาธิปไตยดีอย่างไรผมคิดว่ามนุษย์เราได้ทดลองระบอบการปกครองมามากแล้วนะครับในหลายระบอบ ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับประเทศที่เป็นอารยะทั้งหลายก็ใช้ระบอบนี้ ระบอบประชาธิปไตยเป็นระบอบการปกครองเดียวนะครับที่ให้มนุษย์ทุกคนได้เปล่งศักยภาพของความเป็นมนุษย์ของเขาออกมาอย่างเต็มที่ คนที่คิดนะครับว่าคนไม่เท่ากันนะฮะ นอกเหนือจากจะดูถูกความเป็นมนุษย์แล้วของคนอื่นแล้วเนี่ยนะครับยังดูถูกตัวเองอีกด้วย เราลองนึกดูนะในแง่ของการรณรงค์เรียกร้องเนี่ยนะครับมีคนสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งเนี่ยเรียกร้องนะครับหนึ่งคนหนึ่งเสียงเท่ากันอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยบอกว่าคนไม่เท่ากันนะบางคนมีหนึ่งเสียงบางคนต้องไม่มีเสียงเลยแค่นี้ขนาดของหัวใจมันก็ไม่เท่ากันแล้วนะครับ มีคนบอกว่าตอนนี้ประเทศถึงทางตันแล้วนะฮะอุปมาเหมือนเราอยู่ในห้องห้องหนึ่งนะฮะห้องนี้มีประตูที่เป็นทางออกเป็นปกติธรรมดา มีคนกลุ่มหนึ่งไปปิดประตูนั้นและขวางประตูนั้นในเวลาเดียวกันเขาก็ร้องบอกว่าไม่มีทางออก คือมันสุดที่ผมจะพรรณนาหรือพ้นไปจากความสามารถทางภาษาของผมนะฮะที่จะอธิบายความคิดลักษณะเช่นนี้ได้นะฮะ ระบอบประชาธิปไตยให้สิทธิ์ของบุคคลทุกคนเนี่ยนะครับเท่าเทียมกันในการออกเสียงลงคะแนนนะฮะ ระบอบประชาธิปไตยสามารถทำให้มีเสน่ห์ได้หลายอย่างนะฮะการเลือกตั้งนั้นสามารถทำให้มีเสน่ห์ได้นะครับโดยการจัดระบบการเลือกตั้งนะฮะที่มนุษย์เราได้ค้นคิดหลายๆวิธีบนพื้นฐานที่ว่าคนทุกคนนั้นเท่าเทียมกันนะฮะเราอาจจะมีระบบการเลือกตั้งแบบสามารถที่จะออกเสียงลงคะแนนตามลำดับความชอบก็ได้นะฮะเรามีระบบการเลือกตั้งที่คิดคะแนนตามน้ำหนักของคะแนนความคิดนะฮะของคนซึ่งจะทำให้การเลือกตั้งนั้นเนี่ยมันถูกต้องชอบธรรมนั้นนะฮะมันพัฒนามาเป็นลำดับนะครับแต่ว่ามีคนกลุ่มหนึ่งวันนี้บอกว่าการเลือกตั้งที่ทั่วโลกนี้เขายอมรับกันนั้นเนี่ยนะครับรับกันไม่ได้นะฮะเราต้องหยุดนะฮะแล้วก็ไปปฏิรูปก่อนคำถามง่ายที่สุดก็คือว่าเมื่อเราจะเริ่มปฏิรูปอะไรสักอย่างหนึ่งในสังคมขนาดใหญ่อย่างนี้เนี่ยมันต้องมีความชอบธรรมเป็นเบื้องต้นก่อนผมถามว่าในเวลาเช่นนี้เนี่ยนะขณะนี้เนี่ยใครมีความชอบธรรมที่จะทำการปฏิรูปครับกปปสหรือ คำถามที่ถามง่ายคือคุณเป็นใคร ที่คุณบอกว่าจะต้องปฏิรูปต้องปฏิรูปแบบนี้ต้องปฏิรูปแบบนั้นนะฮะถามว่าคนอื่นเขาไม่มีสติปัญญาพอที่จะคิดเหรอครับว่าประเทศนี้มันควรเดินไปทิศทางแบบไหนทำไมต้องเชื่อคุณคนเดียว ความพยายามสำคัญอันหนึ่งเนี่ยนะครับคือการทำให้ประเทศนั้นไร้ทางออกนะฮะ เขาทำยังไงฮะนักวิชาการจำนวนหนึ่งบอกว่า นายกต้องยุบสภา ยุบสภาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับนายกก็ต้องลาออกนะฮะนายกลาออกเสร็จปุ๊บก็ต้องให้คณะรัฐมนตรีรักษาการนั้นพ้นจากตำแหน่งไปหมดทั้งคณะเพื่อให้เกิดสูญญากาศ คุณเสนอความคิดหลายๆสิ่งหลายอย่างนั้นเนี่ยนะครับซึ่งมันต้องใช้คนนั้นทำอย่างนั้นคนนั้นทำอย่างนี้ถามว่าทำไมผมต้องทำตามคุณ มีคนบอกว่านะครับเมื่อนายกรัฐมนตรีลาออกแล้วเนี่ยนะครับและนายกรัฐมนตรีสามารถลาออกจากรักษาการได้การเรียกร้องตอนนี้ยังมีอยู่และนี่คือเป้าหมายของการชุมนุมในเบื้องต้นนะฮะให้รักษาการนายกรัฐมนตรีนั้นลาออกจากตำแหน่งผมก็พยายามดูข้อกฎหมายนะครับว่ามันเป็นไปได้ไหมข้ออ้างอิงที่มีมาเนี่ยนะครับผมอยากอธิบายอย่างนี้ว่าเวลาที่มันมีการยุบสภาผู้แทนราษฎรแล้วคณะรัฐมนตรีก็สิ้นสุดลงนะฮะพร้อมกับสภาผู้แทนราษฎร คณะรัฐมนตรีที่ยังอยู่นั้นเนี่ยนะครับรัฐธรรมนูญกำหนดให้เป็นหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่จะเข้ารับหน้าที่คณะรัฐมนตรีชุดใหม่มาจากไหนครับไม่ได้มาจากสวงสวรรค์ชั้นใดเลยนะฮะคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นั้นเนี่ยก็จะมาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนทั้งหลายที่จะไปใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนแล้วเมื่อเขาเข้ามารับหน้าที่นะฮะคณะรัฐมนตรีชุดเก่าที่รักษาการอยู่ก็จะพ้นจากตำแหน่งไป มีคนบอกให้นายกลาออกผมก็บอกว่าเวลาที่นายกจะลาออกนั้นเนี่ยนะครับเป็นกรณีปกติธรรมดาเนี่ยสมมุติตอนนี้คุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้ลาออกจากตำแหน่งนะฮะถ้าคุณยิ่งลักษณ์ลาออกจากตำแหน่งโดยไม่มีการยุบสภาผลคืออะไรผลก็คือว่าคุณยิ่งลักษณ์นะครับแล้วก็รัฐมนตรีทั้งคณะจะพ้นจากตำแหน่งแต่แม้กระนั้นรัฐธรรมนูญก็บังคับหรือกำหนดให้คุณยิ่งลักษณ์นั่นแหละและรัฐมนตรีทั้งหมดนั่นแหละต้องปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าสภาจะเลือกครม.ชุดใหม่ขึ้นมา ก็ขนาดลาออกธรรมดาเนี่ยนะครับรัฐธรรมนูญยังบอกเลยก็คุณลาออกคุณต้องรักษาการยังจะมีคนบอกว่าลาออกแล้วต้องลาออกซ้ำ คือเวลาพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยผมผมผมนึกอย่างนี้นะฮะเวลาที่พูดถึงเนี้ยผมย้อนไปถึงเรื่องความคิดเรื่องเลือกตั้งคือความจริงเนี่ยสิทธิเลือกตั้งมันอาจถูกจำกัดได้นะครับอย่างเช่นเด็ก อายุไม่ถึงสิบแปดปีบริบูรณ์ในปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีสิทธิเลือกตั้งใช่ไหมฮะในบ้านเราหรือว่าคนซึ่ง วิกลจริตถูกศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถพวกนี้ก็จะไม่สามารถใช้สิทธิเลือกตั้งได้เขาถูกตัดสิทธิเลือกตั้งนะฮะ แต่ประเด็นก็คือว่าถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งบอกคนอื่นไม่ควรจะมีสิทธิเลือกตั้งเนี่ยแปลว่าเขากำลังจะบอกว่าคนคนนั้นนั้นเนี่ยนะครับหรือคนกลุ่มนั้นหรือคนพวกนั้นเป็นคนวิกลจริต คำถามคือเวลาที่ชี้ไปที่คนอื่นด้วยวิกลจริตเนี่ยผมเกิดสงสัยว่าคนชี้ไปที่คนอื่นหรือตัวเองกันแน่นะครับที่วิกลจริต การเคลื่อนไหวในเวลานี้เนี่ยครับเราก็เห็นภาพอยู่นะฮะว่ามันเป็นการเคลื่อนไหวที่มันมีความต่อเนื่องกันจากความขัดแย้งทางการเมืองหลายครั้งหลายหน คุณสุเทพเทือกสุบรรณบอกว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้จะนำประเทศไปสู่ระบอบการปกครองประชาธิปไตยที่สมบูรณ์อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข แต่ผมสงสัยนะครับว่าในกระบวนการเคลื่อนไหวในแบบนี้เนี่ยนะฮะการไม่ยอมรับนะครับที่จะไปลงแข่งขันกันในการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะแล้วก็ใช้วิธีการชุมนุมกดดันปิดสถานที่ราชการต่างๆแบบนี้นะฮะ ผมไม่แน่ใจหรอกว่าหมายคุณสุเทพนั้นเป็นอย่างไรแต่ผมรู้ว่าในระหว่างทางเนี่ยนะฮะระบอบที่กปปสคุณสุเทพจะสถาปนาขึ้นนั้นเนี่ยมันต้องเป็นระบอบอันธพาลธิปไตยแน่ๆนะฮะ บัดนี้นะครับมีคนกังวล ว่าการเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์จะเกิดมีขึ้นได้หรือไม่ เนื่องจากพรรคการเมืองฝ่ายค้านในเวลานี้เนี่ยนะครับซึ่งเป็นพรรคการเมืองฝ่ายค้านที่ใหญ่ที่สุด ได้มีมติออกมาแล้วว่าจะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งนะครับ ผมเรียนว่าพรรคการเมืองพรรคนี้นะฮะ เคยไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งมาแล้วนะครับในประวัติศาสตร์การเมืองไทยเนี่ยสองครั้งนะครับครั้งหนึ่งเกิดขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า อีกครั้งหนึ่งเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พวกเราทั้งหลายที่อยู่ร่วมสมัยกันเราคงเห็นนะครับว่าในปี สี่สิบเก้า นั้นเกิดอะไรขึ้นตามมานะฮะ ในสุดท้ายทหารก็ออกมายึดอำนาจนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการเลือกตั้งมีข้ออ้างหลายประการนะครับที่บอกว่าไม่ต้องให้มีการเลือกตั้งเช่นคณะกรรมการการเลือกตั้งไม่เป็นกลางนะฮะในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ไม่ลงเลือกตั้งนะครับโดยอ้างว่ามันเกิดรัฐประหารขึ้นแล้วก็ไม่ลงเลือกตั้งนะฮะแต่ในคราวนั้นเนี่ยมันเกิดการเลือกตั้งนะครับแม้พรรคการเมืองพรรคนี้ไม่ลงเลือกตั้งการเลือกตั้งในปีนั้นก็เกิดมีขึ้น ในวันนี้เนี่ยนะครับไม่ลงเลือกตั้งอีก ผมยังไม่ทราบเหตุผลนะครับว่าพรรคการเมืองพรรคนี้ไม่ลงเลือกตั้งเนี่ยเพราะอะไร นะฮะ พรรคการเมืองพรรคนี้บอกว่านะฮะเมื่อตอนปี สี่เก้า บอกคณะกรรมการการเลือกตั้งไม่เป็นกลางนะฮะมีความพยายามในการที่ทำให้กรรมการการเลือกตั้งพ้นจากตำแหน่ง ถึงที่สุดถึงขนาดมีการให้ประกันตัวกกต.มีการฟ้องคดีว่าทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนะฮะศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ตัดสินลงโทษจำคุกกกต.ชุดนั้น เมื่อเดือนที่แล้วศาลฎีกาพิพากษายกฟ้องนะฮะเพราะเหตุว่าผู้ฟ้องคดีนั้นเนี่ยไม่มีอำนาจฟ้องนะฮะ ถามว่าเกิดความรับผิดชอบอะไรขึ้นบ้างนะครับกับการตัดสินใจอย่างนั้นในเวลานั้น วันนี้นะครับ บอยคอตไม่ลงเลือกตั้งอีก นะฮะ เหตุผล ผมก็ไม่ทราบเหตุผลที่แท้จริงก็บอกว่าไม่ต้องการให้ระบบอันนี้มันมันเดินต่อไปนะฮะ คำถามก็คือว่าแปลว่าตอนนี้เนี่ยคุณคิดจะทำลายระบบใช่ไหมฮะคิดว่าระบบที่มันเป็นอยู่เนี่ยมันไม่สามารถอยู่กันได้แล้วไม่ถามคนส่วนใหญ่หรือว่าเขาคิดยังไงกับความคิดของคุณ การบอยคอตการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับไม่มีเหตุผลประการใดๆทั้งสิ้น การจัดการการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นจากคณะกรรมการการเลือกตั้งนะฮะที่เป็นองค์กรอิสระ นะฮะที่เขาจะดำเนินการจัดการเลือกตั้งต่อไป ถ้าบอกว่าการเลือกตั้งไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับซื้อกันทั้งหมดโกงกันทั้งสิ้นนะฮะ คำถามก็คือว่า จะต้องให้พรรคการเมืองของคุณเท่านั้นชนะการเลือกตั้งใช่ไหมถึงจะบอกว่าการเลือกตั้งนั้นบริสุทธิ์และยุติธรรม ผมคิดว่าสำหรับคนซึ่งไม่ไม่ รักในประชาธิปไตยไม่ศรัทธาในประชาธิปไตยนะฮะ ต่อให้เอาท้าวมาลีวราชเนี่ยนะครับมาเป็นกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย เขาก็ยังบอกว่าการเลือกตั้งนั้นจะไม่บริสุทธิ์ไม่ยุติธรรมอยู่ดี ปัญหานั้นจึงไม่ใช่ประชาชนส่วนใหญ่นะปัญหาอยู่ที่พรรคการเมืองนะที่ไม่ศรัทธาในระบบนี้ไม่ต้องการแก้ไขเปลี่ยนแปลงปัญหาไปปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับแบบสันติวิธี พรรคการเมืองนี้บอกว่ารัฐบาลขาดความชอบธรรมในการผลักดันร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ผมคิดว่าหลายคนที่นี้ก็เห็นเช่นนั้นครับแต่ว่าการตอบนะฮะคำถามว่ารัฐบาลนั้นเนี่ยนะครับขาดความชอบธรรมหรือไม่เนี่ยมันเป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคนครับไม่ใช่หน้าที่ของพรรคการเมืองของคุณที่จะมาบอกแล้วก็มาชี้ ถ้าคุณคิดว่าขาดความชอบธรรมจริงคุณก็ไปรณรงค์ชี้แจงให้ประชาชนเห็นนะครับว่าเขาขาดความชอบธรรมอย่างไร ฮะ แล้วก็คนส่วนใหญ่ก็จะไปเลือกเองคุณมีวิธีการในการเปลี่ยนรัฐบาลในการขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ง่ายๆนะฮะ คุณก็ไปในวันที่สองกุมภาพันธ์คุณก็ไปกากบาทนะครับเลือกพรรคการเมืองที่คุณชอบก็จบแล้วนะฮะนี่ก็คือคุณสามารถขับไล่รัฐบาลได้นะฮะ ทีนี้ไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดในเวลานี้เนี่ยที่มันนำมาสู่ประเด็นเรื่องที่เราต้องมาพูดถึงเรื่องคนเท่ากันเนี่ยในวันนี้เนี่ยนะฮะ เอาถึงที่สุดแล้วเนี่ยนะครับมันมี เหตุผลนะครับที่มากไปกว่านั้นผมว่าเราหลายคนก็คงทราบว่าการเคลื่อนไหวของคุณสุเทพเทือกสุบรรณในเวลานี้เนี่ยนะครับหน้าฉากนี่เป็นการเคลื่อนไหวอย่างหนึ่งประเด็นในการเคลื่อนไหวมันเป็นอย่างหนึ่งถูกไหมฮะแต่หลังฉากของการเคลื่อนไหวนั้นเป็นอีกอย่างหนึ่งถามว่าทำไมผมจึงคิดอย่างนั้นนะฮะคำตอบก็คือเมื่อเราดูข้อเสนอต่างๆที่มีการเสนอออกมาแล้วเนี่ยนะครับเราไม่พบเลยนะว่าข้อเสนอนั้นเนี่ยมันจะตอบโจทย์หรือตอบคำถามเรื่องการปฏิรูปการเมืองไทยอย่างไร โดยเนื้อแท้แล้วเนี่ยนะครับขบวนการนี้เนี่ยจึงไม่ได้เป็นขบวนการที่ต้องการการปฏิรูปแต่มีเป้าหมายมีเป้าประสงค์บางอย่างแฝงอยู่ซึ่งขบวนการนี้ไม่บอกเป้าประสงค์อันนั้นอย่างชัดเจนบอกเพียงแต่ว่าขอตั้งสภาประชาชนขออำนาจให้กับตัวเองหลังจากนั้นเนี่ยจะปฏิรูปประเทศต่อไปไม่มีใครรู้นะครับว่าการปฏิรูปประเทศต่อไปนั้นเนี่ยจะนำพาประเทศไปทิศทางไหนไม่แยแสสนใจใยดีคนอีกสี่สิบแปดล้านคนที่รอคอยการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงนะครับ ปัญหาก็คือว่าทำไมนะฮะ ม็อบอันเนี้ยนะฮะหรือการเคลื่อนไหวแบบนี้เนี่ยนะครับมันจึงมีผลนะครับในในสังคมไทย ผมว่านี่เป็นปัญหาของสังคมไทยจริงๆและเป็นปัญหาที่ดำรงฝังรากลึกอยู่ในสังคมไทยเป็นเวลายาวนานนั่นคือปัญหานะครับเรื่องอุดมการณ์ประชาธิปไตย ในเวลานี้นะครับความขัดแย้งระหว่างอุดมการณ์ประชาธิปไตยและอุดมการณ์ปฏิปักษ์ประชาธิปไตยเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมที่สุด และผมพบว่าผ่านการต่อสู้ทางการเมืองผ่านความขัดแย้งทางการเมืองหลังรัฐประหาร สี่เก้า จนมาถึงวันนี้เนี่ยนะฮะ วันนี้นะฮะประเด็นแห่งความขัดแย้งนั้นเนี่ยนะครับมันได้พ้นเลยผ่านเรื่องของคุณทักษิณไปสู่ประเด็นที่เป็นปัญหาพื้นฐานคือเป็นประเด็นปัญหาที่ว่าเราจะปกครองกันในระบอบประชาธิปไตยหรือไม่ นะครับ ในโลกสมัยใหม่นะฮะ เราไม่สามารถปฏิเสธ ระบอบนี้ได้อีกต่อไปในโลกที่คนส่วนใหญ่ตื่นขึ้นและตระหนักรู้ในสิทธิของตัวตระหนักรู้ในความเป็นมนุษย์ของตัวนะฮะไม่มีใครสามารถปิดฟ้าด้วยฝ่ามือ ไม่มีใครสามารถบังคับให้กระแสน้ำไหลย้อนย้อนทวนขึ้นฟ้านะครับมันจะเป็นไปตามกฎธรรมชาตินั่นก็คือมันต้องเป็นประชาธิปไตยมันต้องเคารพในความเป็นมนุษย์ปล่อยให้มนุษย์ทุกคนนั้นเนี่ยนะครับได้มีศักยภาพเต็มที่ ระบอบนี้ถ้ามันทำงานอย่างเต็มที่นะครับคนทุกคนจะได้เปล่งประกายความรู้ความสามารถของตัวออกมาบ้านเมืองก็จะเจริญก้าวหน้านะฮะไม่ถูกกดทับไม่ถูกปิดกั้นไม่ถูกเอากะลามาครอบเอาไว้นะครับ สำหรับคนบางจำพวกนะฮะกำลังประดิษฐ์กะลาที่เป็นรูปขวานอยู่นะครับ แล้วใช้กะลาที่เป็นรูปขวานนั้นเนี่ยนะครับครอบประเทศเอาไว้ ถ้าเขาทำสำเร็จนะครับเมื่อท่านขึ้นไปในอวกาศมองมาที่โลกมนุษย์นะฮะ ท่านก็จะพบว่าประเทศทุกประเทศในโลกนี้นะครับก็มีแม่น้ำมีต้นไม้มีภูเขานะครับมีธรรมชาติสวยสดงดงาม ผู้คนก็มีปัญหาแก้ปัญหากันไปนะครับตามแต่งสติปัญญาของมนุษย์นะ แต่จะมีประเทศประเทศหนึ่งนะครับที่ถูกครอบด้วยกะลา นะครับ ผมคิดว่านะครับเป็นหน้าที่ของเราทุกคนครับ ที่ต้องไม่ยอมนะครับทำให้ประเทศเราเนี่ยตกอยู่ในกะลาแบบนี้ ถึงเวลานะครับที่เราต้องลุกขึ้นมาแล้วบอกออกไปดังๆนะครับว่าเราก็เป็นคนเหมือนกันนะฮะ เรามีสิทธิ์มีเสียงเหมือนกันเราจะตัดสินใจผิดหรือตัดสินใจถูกมันก็เป็นการตัดสินใจของเราขอให้เราได้ตัดสินใจเองอย่าได้มีใครหน้าไหนได้มาตัดสินใจแทนประชาชนเลยนะครับ สุดท้ายนะครับผมอยากจะฝากเรียนไปยังรัฐบาลรักษาการอยู่ในเวลานี้นะครับ ว่าการเลือกตั้งที่จะที่กำหนดเอาไว้แล้วนะครับจะต้องเดินหน้าต่อไปนะครับพรรคการเมืองพรรคใดไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งเขาไม่พร้อมที่จะต่อสู้ในเวทีของการเลือกตั้งให้โอกาสเขาไปปฏิรูปพรรคตัวเอง นะครับ ให้เขาปฏิรูปพรรคตัวของเขาเองนะครับให้สำนึกในทางประชาธิปไตยนั้นซึมลงไปในทุกอนูนะครับของคนในพรรค แล้วให้โอกาสเขานะครับในการร่วมปฏิรูปการเมืองการปกครองของไทย ปฏิรูปนะฮะรัฐธรรมนูญของไทยในทุกหมวด ตั้งแต่หมวดหนึ่งบททั่วไป หมวดสองพระมหากษัตริย์หมวดสามรัฐสภา หมวดสี่รัฐคณะรัฐมนตรีศาลองค์กรอิสระ รวมทั้งปฏิรูปกองทัพ ภารกิจที่อยู่ในเบื้องหน้าของรัฐบาลนั้นเนี่ยนะครับ รัฐบาลที่จะเกิดขึ้นหลังการเลือกตั้งถ้าหากมีนะฮะ ต้องไม่เป็นรัฐบาลนะครับที่ทำงานในแง่ของนโยบายปกติธรรมดา ไม่ว่าคุณจะต้องการหรือไม่ต้องการนะฮะชะตากรรมของประเทศนี้ในเวลานี้นะครับไม่ใช่เรื่องที่จะดำเนินไปได้นะครับแบบปกติธรรมดาแล้วนะฮะคุณต้องคิดนะครับถึงการถึงระดับในเชิงโครงสร้างนะฮะบรรดาผู้ลงสมัครสมัครรับเลือกตั้งทุกคนนะฮะไม่ใช่คิดเพียงแค่ชนะการเลือกตั้งแต่ต้องคิดต่อไปว่านะครับเมื่อมีการเลือกตั้งแล้วเนี่ยเราจะปฏิรูปประเทศของเราต่อไปอย่างไรนะครับให้ระบอบประชาธิปไตยนั้นเจริญมั่นคงและยั่งยืนนะครับ สำหรับชนชั้นนำนะครับสถาบันชั้นนำในทางจารีตประเพณีทั้งหลายองค์กรอิสระ ศาลนะครับ อย่าได้ฝืนนะครับกระแสของโลกนะนี่เป็นคำเตือนจากใจจริงของผมนะครับ คุณไม่สามารถนะครับทำให้คนที่ตื่นแล้วนะครับสว่างไสวแล้วกลับไปมืดบอดได้อีกต่อไปนะครับ ถ้าไม่เชื่อ คุณไม่มีทางนะครับเอาพวกเราทั้งหมดออกไปจากประเทศนี้ได้นะครับ คุณอยากเห็นการฆ่ากันแล้วนับจำนวนหัวเหรอครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยใครเหลือมากกว่ากัน ผมหวังนะครับว่าชนชั้นนำเหล่านั้นสถาบันเหล่านั้นนะครับจะตระหนักรู้ถึงการเปลี่ยนแปลง แม้ว่าความหวังของผมจะริบหรี่ราวกับแสงหิ่งห้อยก็ตาม ถ้าไม่เชื่อนะครับ เราจะอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อถึงเวลา ทุกคนนะครับจะลุกขึ้นมาต่อสู้พร้อมๆกันเราจะไม่ยอมนะครับ เราจะไม่ยอมให้ใครพรากระบอบประชาธิปไตยไปจากเราได้อีกนะครับ ผมขอจบนะครับการพูดเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ